เมียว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 อ่ะ แม่เมียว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  เมียวเมียว
เฮ้ยแกตามไปดิ เฮ้ยเราต้องไปไม่นอน โอเคนอนแล้ว เออแป๊บนึงฉันไปหยิบยาแป๊บ เออ เออ ฉันไปหยิบโต๊ะมาแล้วไปหยิบยามาดีกว่าแล้ว เมื่อกี้ไปหยิบยา ปุ๊บปาก ครับ เอาละฉันไปหยิบยามาแล้วแต่ว่านั่นเป็นแค่เซตแรกนะโต๊ะมันเล็กเกินไปอ่ะ เฮ้ยพูดอะไรเลยเนี่ย พูดได้ ก็บอกให้เงียบอ่ะ อ้าวไอ้นี่แป๊บนึง แกอยากให้ฉันยิงไหม ไม่เออเงียบเออ มีลองยาตัวแรกเลยดีกว่าก่อนอื่นเปิดทิ้งไป ไป ไอ้เนี่ยฉันน่ะฉันคิดค้นวัคซีนนี่ขึ้นมา อยากจะรู้ว่าวัคซีนนี่มันทำอะไรได้บ้าง แต่ต้องใช้นะ นี่นะ อันนี้สีเขียววัคซีนวัคซีนฟื้นฟูอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวช่วยด้วยช่วยกันไป ดีนะฉันมีวัคซีนอันนี้สามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปมันเละหมดแล้วไอ้เขียวนี่ก็ออกไปไอ้ไอ้ไอ้วัคซีนสีเขียวอะ ออกไป เดี๋ยวเราใช้ มือ อ้าว เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาปืน หยิบวัคซีน วัคซีนสีเขียวออกไป อย่าจะหยิบวัคซีนบนหัวฉัน เออนั่นแหละ ไอ้วัคซีนสีแดงนี่มันทำอะไรได้ดูดิ เออ มันตายแล้ว ฉันลุกได้แล้วใช่ไหม หนีดีกว่า วัคซีนเออ จะอ้วกเหรอ เออ เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้แกตายแน่ ฉันไม่ยอมให้ซอมบี้มันระบาดที่นี่หรอกนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ซอมบี้ปัญญาอ่อนนะตายซะยิงยิงไม่โดนเอ้ยแหละ เขาแข็งแข็งแกร่งเหลือเกินเอ้ย ไป เอ้ย ปืนดักเกิน ซอมบี้แก มันงี่เง่าจริงๆนี่เด็นี่เด็ ฮะตายแล้วซอมบี้ ยังไม่ตายนี่เด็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  ตายยัง ถามว่าตายยัง ถามจะตายยังเดี๋ยวไม่ไม่ตอบอะ ถ้าไม่ตอบฉันจะยิง ยิงไม่ออก กระสุนหมดแล้ว ไม่เป็นไร ที่เห็นอยู่มันมีปืนนี้ นี่ปืนนี้มีสมีอีกตัว เออ แอะ เฮ้ยรอดแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาดูดิ เออโอ้ย ดูหน่อย เออเอ้ากระดูกใครกระดูกเนี่ยเฮ้ย เออช่างมันหล่นลงไป ถอยไปกระดูกเอ้ยเออไปดีกว่า กลับบ้านดีกว่าเออเออเออ